สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม มายคราฟ วันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็หายกันไปนานเลยนะคะ ก็มีของพิเศษที่จะมาแจกท่านผู้ชมนะคะ คงรู้กันแล้ว ถ้าใครยังไม่รู้นะคะ ก็ดูซะ ถ้าใคร ถ้าใครรู้แล้วก็สามารถดูหรือไม่ดูก็ได้ ถ้าผิดสังกพลก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้จะมาสอนปรับแบบให้มีเป็นในคอมค่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นสกินตัวเอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนแรกให้กดตัวนี้ กดเข้าไป กดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีแบบนี้ให้เลือก แล้วก็กดเข้าไปตัวนี้นะคะ นี่ ก็ให้เรานะคะ กดอันสุดท้ายค่ะ แล้วก็เลื่อน แล้วก็จะเห็นอันนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็กดอันแรก นี่ อันนี้จะเป็นแบบในคอมนะคะ ถ้าเกิดไม่เอาแบบในคอมก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็กดอันนี้ แบบในคอมดู เดี๋ยวเรามาลองดูแบบในคอมกัน สร้างด่านก่อนเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบในคอมแล้วเห็นไหม เข้าด่านไหนสักด่านหนึ่งด่านนี้แล้วกัน ก็ขอสักแป๊บหนึ่งนะคะ คอยโหลดก่อนค่ะ ก็หายกันไปนานเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ปะ เราดาวน์โหลดก่อน งานยังไม่โหลด โหลดประมาณ โอ้โห ด่านนี้แบบ อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวลองกดอันนี้ดู เห็นไหมคะ จะเป็นแบบในคอม นี่ แบบในคอมจริงๆ อ๋อ แบบนี้ ลองขอทดเกาะออกสิคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบในคอม แบบนี้ ทุกคนก็น่าจะชอบนะคะ เดี๋ยวใส่หมวก ไอ้ใส่นี่ด้วย
โอ้มาอยู่นำโตอยู่เนี่ย
นี่ค่ะ ก็จะรู้ว่าเราถือ ถ้าเกิดเอาไม้มาใช่ปะ เอาไม้มา ไม้อันนี้หน่อยสิ แล้วเข้าไปดูในอันนี้ แล้วก็เอาไม้มาครับ จะได้เป็นโต๊ะครับ เอาโต๊ะครับออกมาเก็บไม้ อันนี้แบบมันจะยากหน่อย นะคะ เพราะว่าเราใช้มือเอา ก็ ค่ะก็เป็นไงกันบ้างเดี๋ยวลองแบบ ลองแบบ ธรรมดาหน่อยสิ กดเข้าไปอันนี้ก็ได้ อันไหนก็ได้ ก็ให้กดอันเดิม แล้วก็กด ตัว นี้ แล้วก็กดตัวนี้นะคะ มันก็จะไม่ขึ้นให้แล้ว อ่า ก็เนี่ยจะเป็นแบบธรรมดาแล้ว เป็นไงคะ ยาก ยากหรือง่ายคะเนี่ย อ่า เดี๋ยวกลับไปดู กลับไปดูตัวเอก เดี๋ยวเรากลับไปดูภาคใหม่ ค่ะ ไม่ต้องกลับไปดูภาพใหม่ครับแหละ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ถ้า หาถ้าแบบทำอะไรเป็นจะมาสอน สวัสดี บ๊ายบาย Let's go.